ช็อตเด็ด นุศรา เซตบอลแก้ไขเวียดนามยังทึ่งสมคำว่า ระดับตำนาน ช็อตเด็ด นุศรา เซตบอลแก้ไขเวียดนามยังทึ่งสมคำว่า ระดับตำนาน ทวิภาค ถึงจะเก็บชัยชนะไม่ได้ในนัดแรก แต่การเล่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดนี้ก็ทำเอาแฟนๆว้าวไม่น้อยโดยเฉพาะการกลับมาของตำนานมือเซตระดับโลกอย่าง นุศราต้อมคำ โดยนัดเปิดหัว วอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2023 FIVB Volleyball Women's Olympic Qualification Tournament สาวไทยแพ้ 3 เซตรวดให้กับทีมชาติเยอรมนีด้วยสกอร์ 22-25 22-25 20-25 พลาดการเก็บคะแนนเพิ่มลุ้นเป็น 12 ทีมสุดท้ายไปแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสฝรั่งเศส แม้จะไม่ได้ชัยชนะแต่เกมนัดนี้มีหลายสิ่งที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกถึงขั้นชื่นชม เมื่อได้เห็นการคัมแบ็กกลับมาช่วยทีมชาติของซาร่านุศราต้อมคำ หลังครั้งสุดท้ายเล่นให้ทีมชาติเมื่อปี 2021 ในศึกเนชั่นลีกชุดเฉพาะกิจ โดยเกมนี้แฟนลูกยางทั่วโลกและไทย ต่างชื่นชมท่าเซตของนุศราแอคชั่นการเซตทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้จะเป็นจังหวะแก้ไขก็ตามช็อตดังกล่าวทำให้แฟนลูกยางเวียดนามต่างนำท่าเซตนี้ไปโพสต์ในกลุ่มพร้อมข้อความว่า การเซตของเธอดู damage มากๆ อีกทั้งยังชมว่าความยืดหยุ่นของร่างกายเปรียบเสมือนอายุ 20 ปี อย่างไรก็ตามโปรแกรมต่อไปสาวไทยจะต้องทำการแข่งขันกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.สามารถหารับชมได้ทางช่อง Workpoint และ AIS Play ชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุยคัดโอลิมปิกรอบคัดเลือกทุกแมตช์